มาแล้วครับ ขมวดคลิปของเราวันนี้มาสายนิดนึงนะครับตอนนี้ตามเวลาประเทศไทย สิบสามนาฬิกาจุดสามศูนย์ โอ้โหทุกครั้งเราจะมาเช้าๆนะครับ channel ของเราจะเป็นการขมวดคลิปคลิปเด่นคลิปดังในกระแสโซเชียลนะครับใช้คำว่าวันต่อวันเลยก็ได้นะครับวันนี้มีอะไรยังไงที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ channel ของเราจะเป็นการติดตามนะครับข่าวคราวน้องกันกับน้องฐิสาเป็นหลักนะครับที่เหลือนะครับก็อย่างที่บอกนะครับช่วงนี้ก็ยังจะเป็นอันดับรองๆอยู่นะครับกระแสโซเชียลตอนนี้บอกได้เลยว่าวิวัฒน์พัฒนาการ ไปเยอะมากนะครับแม่ จากปีที่แล้วและจนถึงปัจจุบันผมบอกได้เลยว่า ไม่เหมือนเดิมนะครับครีเอเตอร์ที่โด่งดังในปีที่แล้วกับครีเอเตอร์ที่โด่งดังในปีนี้ผมบอกได้เลยว่าโอ้โหจับตัวยากอยู่เหมือนกันเพราะว่านะครับเทคโนโลยีมันวิวัฒน์พัฒนาการไปเยอะมากณตอนนี้นะครับแม่ใช้คำว่าภาพระดับ โฟร์ เค นะครับระดับเอ่อ คุณภาพสูงๆอ่ะ บอกได้เลยว่าเนียนกริบเลยนะครับแล้วก็ใครไม่วิวัฒน์พัฒนาการไปก็คงจะ ใช้ว่าเติบโตได้ยากอยู่เหมือนกันวันนี้ก็เป็นครีเอเตอร์ของไทยหลายคนนะครับที่วิวัฒน์พัฒนาการปีที่แล้วไม่เยอะถึงขนาดนี้นะครับปีนี้ไม่ว่าจะเป็นดารานักร้องนักแสดงนะครับผมบอกได้เลยว่าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบเพราะว่า ในการคิดสัดส่วนของ TikTok นะครับใช้เขาใช้วิธีการ on บ่อยๆนะครับ on บ่อยๆแล้วก็แฟนคลับเข้ามาปฏิสัมพันธ์กันเยอะๆนะครับฉะนั้นกฎที่ว่านะครับเป็นดาราได้เปรียบใช้กับ TikTok ณ ปัจจุบันคงใช้ได้ยากอยู่นะครับยกเว้นในบางกรณีเท่านั้นนะครับณตอนนี้ณปัจจุบันคนผอมคนอ้วนนะครับไม่ใช่ว่าจะไม่มีพื้นที่ในการแสดงนะครับผมยกตัวอย่างให้นะครับวันนี้ก็เป็นครีเอเตอร์อีกท่านหนึ่งนะครับไว้อวบอันเนาะนะครับเมื่อคืนผมก็นั่งดูนะครับช่องนี้มีเขาจะผลัดเปลี่ยนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสาวสวยไม่ว่าจะเป็นสาวอวบอันไม่ว่าจะเป็นหนุ่มเท่นะครับก็มาแสดงความสามารถแล้วก็มีการเปย์ของขวัญกันอย่างต่อเนื่องนะครับครีเอเตอร์ท่านอื่นบอกได้เลยว่าช่วงนี้ไม่มีใครอะไรยังไงโดดเด่นส่วนมาก ครีเอเตอร์ถึงหลักหมื่นส่วนมากนะจะเป็นครีเอเตอร์ที่ขายของนะครับไม่ว่าจะเป็นพิมรี่พายไม่ว่าจะเป็นวินวินไม่ว่าจะเป็นเอ่อเมื่อคืนมันมีช่อง ช่องของคุณจ๋าอีกเนาะนะครับที่มีครีเอเตอร์ถึงหลักหมื่นอะไรประมาณนี้นะครับฉะนั้นณปัจจุบันครีเอเตอร์ปีที่แล้วนะนะครับปีที่แล้วผมต้องยกให้กามินชาลีนะปีที่แล้วนะครับที่หลักหมื่นหลักแสนปีนี้สองคนนี้นะครับบอกได้เลยว่าหลักหมื่นนี้ยากเลยครับยากมากๆนะครับฉะนั้น กระแสโซเชียลนะครับมันจะใช้คำว่ามันจะขึ้นไป fix อยู่ประจำที่แล้วก็อยู่ค้างถาวรเป็นไปไม่ได้นะครับก็ตามกระแสนั่นแหละนะครับช่วงนี้ก็อย่างที่บอกว่าก็ต้องเป็นกระแสทางด้านความรักของน้องเอ่อน้องจ๋าน้อง น้องอะไรนะ ช่องคุณจ๋านะครับน้องน้องแพรวนะน้องแพรวนะครับกับคุณบอยก็แล้วกันเนาะนะครับที่มาอ่ะยังไงก็ตามเราไปดูโลก TikTok นะครับเมื่อคืนก็มีสายปั่นนะครับจากคุณโจ๊กนะครับคุณโจ๊กเอ่ อที่พูดภาษาต่างประเทศใช้คำว่าพูดภาษาคุณโจ๊กกับคุณหลิวเนาะนะครับ <laughs> แล้วก็คุณโจ๊กกับเออมีหลายคนดารานักร้องนะเมื่อคืนที่เยอะแยะมากมายและอีกคนหนึ่งที่โผล่มานะครับไม่น่าผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นกระแสคือนะครับ เอ็ม นะครับ เอ็ม คือใครครับ เอ็ม คือลิงแชมป์คือลิงในสวนสัตว์แห่งหนึ่งก็แล้วกันนะครับแม่ไอเอ็มเนี่ยไอเอ็มปาขี้เนี่ยนะครับเมื่อคืนก็ขึ้น feed มาเหมือนกันนะครับแม่ใครยังไม่ได้ไปดูนะครับไปดูด้วยนะครับน้องเอ็มปาขี้นะแม่ แต่แต่ในคลิปที่มาออกเอ่อของคุณสรยุทธ์เขาเรียกว่าไอเอ็มไอเอ็มปาขี้ อะนะครับเมื่อคืนก็มีเยอะแยะมากมายนะครับกระแสโซเชียลอย่างต่อเนื่องวันนี้ผมขอไปที่น้องอ่า น้องฐิสาก็แล้วกันนะครับฐิสาเมื่อคืนมาดึกหน่อยนะครับแล้วก็มาพูดคุยกับแฟนคลับบริบทเนื้อหาเป็นอะไรยังไงกันเหรอนะครับแม่หลายคนก็มาพูดคุยกันในเรื่องเนื้อหาของรายการต่างๆและก็โปรเจกต์นะครับรายการเอ่อต่างๆเนาะนะครับว่าเดือนนี้จะมีอะไรยังไงเพิ่มเติมมีรายการไหมนะครับเดือนนี้ไม่มีนะครับไม่มีอะไรยังไงเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ไม่มีนี่คืองานอีเวนต์ครับผมที่ที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆถามนะครับว่างานงานอีเวนต์ในเดือนนี้จะมีอะไรยังไงเพิ่มเติมไหมอีเวนต์ไม่มีนะครับแต่รายการอย่างอื่นๆนะก็ยังไม่ทราบนะครับว่าจะออกมาเขาจะ on air อะไรยังไงแต่ที่เดือนเดือนหน้าเดือนสิงหานี้มีแน่นะครับเป็นรายการของคุณเกื้อนะครับแล้วหลายคนก็พยายามจับจ้องนะครับว่าเมื่อคืนน้องกันจะเข้าไปไหมนะครับสรุปให้ละกันนะครับเมื่อคืนนะครับไม่ถึงสองชั่วโมงที่น้องมา on ปรากฏว่าน้องกันไม่ได้เข้ามานะครับสรุปเลยนะครับว่าเมื่อคืนไม่มีมีแต่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับพิมพ์ถามนะครับแล้วก็มีการช่วง พี เค นะครับ พี เค ก็มีอยู่สองช่วงนะครับ ช่วงแรกนะครับก็มาเจอกับคุณเทียนะครับช่วงที่สองก็มาเจอกับคุณตะนะครับแล้วก็พูดคุยหยอกล้อกันไปนะครับแล้วก็สรุปก็วันนี้นะครับน้องสัญญาว่าใช้คำว่าน้องสัญญาว่าน้องจะมาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็อย่างที่บอกสัญญาก็จริงแต่ก็ต้องรอดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเวลาที่น้องจะออนวันนี้นะครับก็ตามเวลาก็ใช้คำว่าประมาณ ยี่สิบนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์นะครับน้องใช้คำว่าประมาณใช้คำว่าประมาณอาจจะมาก่อนก็ได้หรือว่าอาจจะมาเลทก็ได้นะครับแล้วจะปิดก็ใช้คำว่าน้องส่วนมากน้องจะปิดเวลาประมาณสี่ทุ่มนะครับยี่สิบสองนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ประมาณนี้ก็อาจจะเลทขึ้นนิดหน่อยนะครับฉะนั้นเมื่อคืนถามว่ามีอะไรโดดเด่นไหมนะครับส่วนมากผมไปดู host ของไทยมากกันกว่านะครับที่ใช้คำว่ามีวิวัฒน์พัฒนาการนะครับมีการใช้คำว่ามีการเรียก creator นะครับเรียก แฟนคลับนะครับ หลากหลายมุมมองนะครับก็ดูวิวัฒน์พัฒนาการของโลก TikTok นะครับเมื่อก่อนเนี่ยเราจะดูแค่ไม่กี่ช่องนะครับมี creator ไม่กี่คนแต่ตอนนี้บอกได้เลยว่ามี creator เยอะมากนะครับที่น่าสนใจนะครับฉะนั้นในการรับชมและรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับเพราะว่า creator หลายท่านนะครับก็มีจุดเด่นและจุดด้อยของตัวเองนะครับบางคนนะครับก็ ใช้คำว่าสายนัวเนาะสายนัวเอ่ออย่างอย่างอย่างคุณโจ๊กเนี่ยนะครับสายนัวนะครับคืออย่างเมื่อคืนคุยกับคุณหลิวคุยกับคุณเอ่อหลายๆคนเนี่ยเขาก็รู้จักกันอยู่แล้วนะนะครับแต่ก็เป็นพูดภาษาต่างดาวนะครับเมื่อคืนก็ผมไปดูนักร้องหลายๆคนเนาะนะครับที่ที่อย่างอย่างคุณหนิงปัทมาเนี่ยเมื่อคืนนะนะครับก็มาคุยกับคุณโจ๊กนะครับแต่สรุปให้นะครับใครที่ไม่รู้จักคุณหนิงกับคุณโจ๊กเขารู้จักกันมาก่อนแล้วถึงแม้ว่าจะเป็นพูดกันภาษาต่างดาวนะครับแต่สุดท้ายที่น้องหัวเราะแบบแบบสุดๆนั่นแหละนะครับก็คือหัวเราะแบบจริงใจนะครับก็ทีหลังเนี่ยคุณโจ๊กก็มาคุยว่านะครับเอ้าทำไมเรารู้จักกันทำไมคุยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ล่ะนะครับแหมเหมือนคำว่ามาแกงกันสดๆอะไรแบบนี้นะครับคุณโจ๊กแต่บอกได้เลยว่าแต่งตัวแบบ แบบขอไปทีนะครับแต่คุณหนิงเอ่อดูสิครับเนี่ยคุณโจ๊กนะครับแต่งตัวแบบขอไปทีแต่คุณหนิงแต่งตัวแบบจัดเต็มก็ไม่รู้จะว่ายังไงดูสิครับน้องนะครับอุตส่าห์จัดเต็มนะครับแหม ใส่แบบ รัดขนาดนี้เนาะอะนะครับก็เป็นกระแสโซเชียลที่เก็บเรียบเรียงและนำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับสำหรับคืนนี้จะมี creator อะไรที่น่าสนใจหรือเปล่านะครับตอนนี้ผมกำลังสนใจใน creator ไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ชายนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงเพราะว่านะครับแสงสีเสียงนะครับในการจัดเต็มและ creator ส่วนมากเขาจะใช้เอ่อเขาจะใช้โปรแกรมเขาจะใช้เอ่อเครื่องมือไลฟ์สดนะครับซึ่งมีลูกเล่นมากกว่ามือถือนะครับฉะนั้นวิวัฒน์พัฒนาการในการไลฟ์สดมันจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับใครใช้มือถืออยู่กับเครื่องไลฟ์สดเนี่ยนะครับมันจะต่างกันนะครับเพราะว่าลูกเล่นต่างๆนะครับไม่เหมือนกันนะครับอ่ะวันนี้ก็เก็บเรียบเรียงมาฝากนะครับวิวัฒน์พัฒนาการในโลกโซเชียลไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวก็นำมาฝากแค่นี้กันก่อนก็แล้วกันนะครับแหมผมชอบภาพน้องคนนี้มากกว่านะครับใช้คำว่า Effect Future นะครับแหมได้ใจจริงๆนะครับก็มาในรูปร่างของ เอ็น พี ซี นะครับก็บริจาคกันไปอะไรยังไงนะครับน้องก็จะทำเป็น เอ็น พี ซี นะครับลองไปดูนะครับแม่ของน้องคนนี้ผมผมบอกได้เลยว่า น่าติดตามหลายๆคนถึงแม้ว่าคนดูจะไม่เยอะนะครับคนดูหลักร้อยครับผมแต่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งก้าวนะครับในการเจริญเติบโตพัฒนาการในวงการ TikTok ไทยครับผม